ลูกโป่งท่านเหลือเยอะที่สุดนะครับ ถ้าใครเหลือเยอะที่สุดนะครับ แตกแล้วแตกเลย ตอนซ้อมเดี๋ยวสีละหกลูกนะครับ 1 2 3 4 5 ผ่านลูกเลยโอเคครับ
ผ้าตึงไว้เวลาโยนผ้าตึง
ตอนนี้นะครับเกมนี้คือจะอาศัยความสามัคคีนะครับที่นะครับเป็นตอนส่งนะครับ
เป็นงานใน
ตอนส่งให้อยู่กับที่นะครับ
กีฬาของผู้สูงอายุ
ใครเหลือลูกโป่งฝั่งนู้นเยอะที่สุดนะครับเป็นฝ่ายชนะ
กีฬาสีของผู้สูงอายุ โรงเรียนเทศบาลท่าตูม
เทศบาลท่าตูม
นะครับ
ประจำปีงบประมาณ 2567
ไกล ไกลเกินไปไหม
อันนี้เป็นครั้ง
ครั้งที่ 2 ครับ
ไกลไหม
ที่สองเนาะ
ครับ ซึ่งจัดได้ดีและก็ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้ว
โอเค อยู่เส้นนี้
ครับ ก็ถือว่า
ขยับเข้ามาเส้นเส้นใน
ผู้สูงอายุให้ความสนใจกับงานนี้โดยเฉพาะ
โอเค
เพราะว่าได้ละเล่นและได้ออกกำลังกาย
ดูนะครับดูนะครับนักกีฬามาดูนะครับ
ครับ
สีแดง
น่าจะเป็นความสุข
พอเมื่อกี้ท่านยังไม่ได้เล่น
รอยยิ้ม
ครับ
อะไรเลยเขาชนะแล้วนะครับ
แล้วก็
มาดูครับมาดู
ผู้สูงอายุก็มีแต่รอยยิ้มและก็ความสุขที่เขาได้รับที่เทศบาลมอบให้
มาดูครับ สีเหลือง
เออ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นจากที่โรงเรียน
เออ
และก็ข้างนอกก็คือณสนามกีฬาตรงนี้
โยนเลย
ใช้เป็นศูนย์กลาง
ครับ
ของทุกปีที่มีการละเล่นและการแข่งขัน
ครับ
ครับ
ไหนครับ
นำช้อนนะครับนำช้อนตักน้ำ
ทีมงานเพลงนะครับว่าได้ยินเสียงนกหวีดเปิดเพลงได้เลยนะครับ
นะครับแล้วก็ส่งต่อนะครับนำช้อนตักน้ำส่งต่อ
10 คนจับนะครับ
เพื่อ ต่อกันไปแล้วก็ไปใส่ขวดฝั่งนู้นนะครับไปใส่ขวดฝั่งนู้นนะครับหนึ่งผลงานเพลงจบ ใครได้น้ำเยอะกว่ากันเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ทั้งหมด 10 คนนะครับสีละ 10 ท่านพร้อมกับคนจับคนส่งนะกองเชียร์ได้นะครับกองเชียร์ได้นะครับ เอาละเอาละ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แดงลงอีกแล้ว แดงลงอีกแล้ว แดงแดงมาแล้วครับแดงมาแล้วจะลงแล้ว แดงลงแล้ว
เครื่องตำ ส้มตำไปให้คนเฒ่าคนแก่ทานเนาะ ท่านไม่เผ็ดบ่ ใส่พริกน้อยๆใช่ไหม เนี่ยเตรียมตำนะครับ นี่แม่ครัวนะครับ ไปจัดอาหารเตรียมต้อนรับ ผู้สูงอายุนะครับผม สรูตาสรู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 ครั้งบาท นี่คือว่ามันเคยเรียกมามันเอามึงก็ว่าเรื่อง
พูดจาเรื่อง
ตาอายุเท่าไหร่
80
80 เลย แน่ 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 สุดยอดเลยตา เอาเลย นี่ครับ ดูครับ คุณตาอายุ 80 แล้วคุณตาอะไรเนี่ย คุณตาอะไร
ตาเหลือ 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 ศรีแก้ว
คุณตาอยู่ท่าตูมเรา
ท่าตูมอะ อยู่หมู่ 13
ศรีแก้วนะครับ ตาเหลือ ศรีแก้ว สนุกสนานนะครับ ตาบอกว่าตาไม่เคยได้ฟ้อนนะครับ ปีนี้ได้ฟ้อนนะครับ โอ้ ได้ออกกำลังกาย กระชุ่มกระชวยเลยครับท่านผู้ชม
เร็วกว่านะครับ <laughs> มันหมายความว่าจังไดวะสันติ
เร็วกว่านะครับ
เร็วกว่า แต่คนละสอง น้ำในลูกโป่ง
เอาละครับ สีเหลืองไปถึงทางสาม สีแดง สีแดง สีฟ้า
อย่าไปเอาน้อย อย่าให้มันหกเด้อ สีแดงได้ อย่าให้มันหกเด้อ สีแดงหนึ่งกลม
โอ้ย รู้กันมากเลย
ซอย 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 สีแดงได้หนึ่งกลม
เราต้องดูไม้สุดท้ายของสีเหลืองครับ เปียกหมดทั้งตัว สีแดง นักกีฬาสีเหลืองโซเด็ก
เอา สีเหลืองว่าไง เพลงจะจบแล้ว เพลงจะจบแล้ว สีเหลืองว่าไง โอ้โห หกใส่คุณยายเลย เพลงจะจบแล้ว เพลงจะจบแล้ว เพลงจะจบแล้วครับ ในความสนุกสนานนะครับ ของคนเฒ่าคนแก่นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ครั้งที่ 2 ของชาวท่าตูมครับ ผู้สูงวัยได้กระชุ่มกระชวย กระฉับกระเฉง กระชึกกระชักนะครับผม
เอาลุ้นครับ สีแดง ลุ้นสีแดงแล้ว เกือบเต็มขวดครับ อย่าให้หก
หยดเดียว แม้แต่หยดเดียวก็ไม่หก หลายแท้
สีแดง สีแดงเทหมดนะครับ เหลือ หรรษา ทีมผสม รายการที่ 9 นะครับ นักกีฬา
ค่ะ พร้อมเพรียงนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีม ทีมชนะคือทีมสีแดง
ทีมงานเก็บน้ำครับ ทีมงานเก็บน้ำ
สีที่ชนะเลิศได้แก่ สี
สีเหลืองเร็วๆ สีเหลือง สีเหลืองได้ไหม สีแดงได้หนึ่งขวดครับ เร็ว เอา สีแดงเร็ว สีเหลืองได้ขวดครับ สีเหลืองเร็วแล้ว เอาเร็ว เร็ว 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 เอาตรงนี้ครับ ตรงนี้
ความสามัคคีคือน้ำใจนักกีฬา
สีแดง เดี๋ยว สีแดงสีผมมันยังไม่ถึงเลย อ๋อ จะเป็นชาวแข่งนะ เพราะว่ามีเกมเกมหนึ่งเขาชนะแล้วสีแดง ผมยังไม่ได้ทำอะไร
แข็งแรงสิ
จะไงเนี่ย
โฮบายจะไง
โฮบายก็จะไง อร่อยเนาะยายเนาะ อร่อยไหมยาย อร่อยไหม จะไงเนี่ย จะไงคืออร่อยเนาะ
นักกีฬาพร้อม อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง เอาลูกโป่งวางไว้ในกะละมังก่อนครับ ฟังเสียงนกหวีดก็หยิบลูกโป่งขึ้นนะครับ พอได้ยินเสียงนกหวีดนะครับ ให้หยิบลูกโป่งนะครับ นักกีฬา ระวัง เอา ลงมาแล้วครับ สีเหลือง สีเหลือง สีแดง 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 สีเหลืองไม่ออก สีเหลือง สีแดง วางครับ วางเลย ลูกสุดท้าย
เอารถเอาไหม
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลืองลูกที่สอง สีแดงครับ สีแดงไปเลยยังครับ สีแดง ลูกที่หนึ่ง โอ้ แถวสองครับ ลูกเล็กมากครับ แถวสาม ลูกแรก ลูกครับ โอ้ ลูกแรกครับ เอาตัวอย่างก่อนครับ แสดงตัวอย่างก่อนครับ
น่ารัก เต้นกับยายนะครับ เต้นกับยาย
นะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมครับ สนุกสนานกันมากเลยนะครับ
ขาดคนรับคนสุดท้าย คนรับคนสุดท้ายครับ คนรับคนสุดท้ายจะอยู่ท้ายสุดนะครับ นี่ครับสีแดง
สีเหลือง สีแดงพร้อมแล้ว สีเหลืองพร้อมครับ อ้าว ทีมหาลูกโป่งครับ นะครับ ของแต่ละคณะสี นักกีฬาหันหน้าเข้าหากันนะครับ อ้าว สีเหลืองหันหน้ามาตรงกลางเลยครับ เอาไป เอาไป ลูกที่สอง สีแดง สีแดงลูกที่สามแล้ว สีเหลืองลูกไหน โอ้ แตกแล้ว โอ้ แตกแล้ว แตก
แล้ว สีแดงสีแดงลูกที่สามสีแดงเข้าเส้นชัย
สีแดงได้นะครับ
สีเหลืองแตกไปสองลูก สีเหลืองเข้าความรุนแรง ดู สีเหลืองแตกแล้วหนึ่งลูก สีเหลือง สีเหลืองไปสองลูกแล้ว สีเหลืองลูกที่สองแล้วสีแดงลูกที่สามสีแดงสีเหลืองลูกที่สามแล้วเข้าที่ เข้าที่เข้าที่อยู่นะครับ
เข้าที่อยู่เข้าที่อยู่ครับเข้าที่อยู่
ครับเดี๋ยวให้นักกีฬานะครับได้รับเหรียญรางวัลครับ
ค่ะผลการแข่งขันนะคะกีฬาวิ่งผลัดลูกโป่งหรรษาทีมผสม ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมสี แดงนะคะค่ะ
ครับ6 คนนะครับทีมละ6 คนครับ
ค่ะแต่ละทีมได้เตรียมความพร้อมนักกีฬานะคะเพื่อทำการแข่งขันนะคะกีฬาวอลเลย์บอลน้ำค่ะ
ครับเชิญสีเหลืองครับ เชิญสีเหลืองครับเหรียญรางวัล ถ่ายรูปก่อนนะครับรอถ่ายรูปก่อน ธงสีเหลืองไปเลยครับธงสีเหลืองธงสีเหลือง รายการต่อไปครับหัวหน้าโอเล่เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลน้ำทีมผสมครับ นะครับไปกับสีแดง สีแดง5ท่านครับยกมือ1 2 3 4 5ไหนคนส่ง คนรับโอเค เอาสีเหลือง
นี่คนรับคนสุดท้ายของสีเหลืองครับ
ให้อยู่ตรงเส้นตัวเองคนยกมือครับ
ผู้เล่น5ท่านครับ1 2 3 4 5ผู้รับ ยกมือผู้ส่ง นักกีฬาหันหน้าเข้าหากันนะครับ นักกีฬา สีเหลืองนะสีแดงสีแดงจะให้นะสีเหลืองเอาวิ่งกันต่อครับ วิ่งมา สีแดง โอ้ สีเหลืองติดเพชรนะครับ
หกคนนะครับ หกคน หกคน ต้องหกคนนะครับ เอาเลยครับ เร็ว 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 เอาสีเหลืองไปครับ มาทางนี้มานะครับ สีเหลืองดูครับ เหลืองแล้วนะครับ สีเหลืองแล้วนะครับ ให้ไปก่อน ให้เรียบร้อยก่อน ให้เรียบร้อยก่อน
มาฝั่งนี้นะครับ สีแดงหมดอยู่นะ เดี๋ยวตอนนี้ทีมสีเหลืองครับ ทีมสีเหลืองนะครับ มัดอยู่ ขมักเขม้นอยู่ครับท่านผู้ชม มัดอยู่ขมักเขม้นแล้วก็ผูกเอว ผูกเอวแล้วก็ดึง แล้วก็ดึงนะครับ
สีเหลือง สีเหลือง เร็ว สีเหลือง เร็ว สีแดงครับ สีแดง ความสามัคคีของสีเหลืองนะครับ ครับผมครับ ลง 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 ลง
ด้วยความสามัคคีแล้วลงไม่ลงครับ ความสามัคคีลงไม่ลง ลง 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 ลงไม่ได้ ลงได้ไหม ลงไม่ได้ เอ๊ะ สีเหลืองได้นะครับ อ้าว สีแดงว่าไง สีแดงกำลังเล่นอยู่ สีแดงยังไม่ได้มาเลยครับท่านผู้ชม มัดไม่ดีนะครับ สีเหลืองเข้าไปแล้ว
สีแดงทำอะไรอยู่ครับ สีแดง
นี่นะ สีแดงยังมัดอยู่
เอาละ สีเหลือง
ชนะนะครับ สีเหลืองชนะนะนี่ สีเหลืองชนะครับท่านผู้ชม
เอา นักกีฬาเข้าแถวกันได้นะ นายกเลยครับ
สนุกไหมยาย
สนุกมากเลย
สนุกมากเลย ស្រួល ស្រួល អាយុប៉ុន្មានហើយ បានរាំបានលេងเนาะ 70 โอ้ ស្រួល ស្រួល 80 ហើយ อ้าว ครับคุณยาย
เชิญครับ
ค่ะ เรามาฟังกติกาจากหัวหน้าโอเล่นะคะ หัวหน้าคนจัดได้
การเชิญชวนหน่อยครับ
มาใส่
ครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์และอยู่ทั่วประเทศนะครับ เรียนเชิญมาร่วมชมร่วมดูการแข่งขันเรือพายประจำปีของท่าตูมเรานะครับ ซึ่งยิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่อื่น
ท่านสมาชิกสภา
มาเที่ยวท่าตูมเนาะ
ได้นะครับ
มาเที่ยวท่าตูมครับ
โอเค ลำน้ำมูลนะครับ
ให้อยู่เส้นใน ให้อยู่เส้นในนะครับ จับให้ตึงนะครับ จับให้ตึง สีแต่ละสีนะครับ แม่สีสามารถเทลูกสีได้ สีเหลือง
เป็นการลองครับเป็นการลองดูครับเป็นการวอร์มนะครับเป็นการวอร์มนะ ครับ ว่าใครจะแม่นแค่ไหนนะครับ สุดท้ายก็จะเอามาลงตรงกระมังเนี่ยนะครับ
เข้าไปก่อนครับถอย ขยับเข้าไปครับ
เห็นว่าเดือนหน้าจะมีกิจกรรมอะไรอีกงานแข่งเรือวันไหนพี่
เดือนตุลาก็จะเป็นงานแข่งเรือเป็นงานประจำปีของ ท่าตูมเรา
ชาวท่าตูม
และก็ของจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นงานระดับใหญ่อยู่ครับ
วันที่อะไรครับวันที่อะไรพี่
ถ้า26 ถึง 27 ครับ มันจะตรงกับเสาร์อาทิตย์ ก่อนหน้านั้นก็จะมีงาน มหรสพซึ่งกาชาดสุรินทร์เข้ามาจัดมหรสพ
โอเคไหมครับ
ส่วนของเทศบาลท่าตูมเราก็จะดูแลในเรื่องของภาคกลางวันคือการแข่งขันเรือยาว
ผมให้
ครับ
คน หนึ่งคนส่งลูก
วิชาพรหมบุตรครับ
วิชาพรหมบุตรเนาะ
ครับผม
เป็นตำแหน่ง
สภาเทศบาลตำบลท่าตูมครับ
ประธานสภาตำบลท่าตูม